หยุดกันหมดเลยเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่หยุดผมไม่หยุด
เอาพูดถึงพฤหัส
ผมหยุดผมหยุดวันพฤหัส
อ๋อ
ว่าคุณตาเขาอยู่ด้วยนะครับ
มาแล้ว ลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อีก้าที่แบ็กมาเนี่ยน่าฆ่ามากเลย ไอพีทผมโตเมื่อไหร่แล้วก็มันโดนแน่
เมื่อไหร่คุณจะจับคุณจะปรับให้สัตว์มันเทียบได้แล้วทีกว่านี้
เออทำไมคุณไม่ปรับให้สัตว์คีบได้อะ
ไม่ผมว่าอย่างเงี้ยมันมัน มันโอพีนะ
หลายคนเขาเน้นแบบคีบไง
ผมไม่เน้นขี้อยู่แล้ว
บ้านผมไม่มีปัญหาหรอก
จะใช่ไงคือว่า
ถ้าคนเล่นคนเดียวมันจะยากไง
นั่นแหละก็เห็นเขาแบบไม่ไม่บ่นกันนะ ก็เลยจัดแม่งอย่างนี้เลย
นี่ไงเจนสิตกันแล้ว
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
เป็นการเจนสิต
เออ ล็อตแตนแบบไงวะลืมเลย แล้วมันต้องไปวาร์ปที่ไหนอ่ะ
วางอะไรอ่ะ
เสาเขียว
วาร์ปไปแบบอื่นอ่ะ แบบเขียว
ฮะ
เสาเขียว
ใช่เสาเขียวเสาเขียว
แล้ววาร์ปกลับอ่ะเหมือนกัน
สาวบ้านผมก็ได้
เสาเขียวฝั่งนู่นเหมือนกันฝั่งเขียวเซิร์ฟนู่น
เหมือนกันเหมือนกัน
airdrop เลยก็ได้
วาวาร์ปนานปะ
ไม่นานครับ
แป๊บเดียว
ไม่นานเดี๋ยว
กดปุ๊บไปปั๊บ
โอ้
ไม่จำเป็นต้องเสาเขียวเสาอะไรก็ได้แต่มันมี เทียนเชียนบอสอะ
ใช่ใช่ให้ไปเสาไปเฉย
ต้องใช้ของอะไรปะไม่ต้อง
เอ้ยเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามานะ
ต้อง
แป๊บนึง
teleport ฟรีไม่เสียตังค์
มาแล้วครับมาแล้วครับใจเย็นๆ แป๊บนึงเพิ่งเข้าเกมได้
อ๋ออ๋อไอ้ map อีก map หนึ่งใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ map นี่แหละผมเพิ่งโหลดเสร็จ คุณชื่ออะไรนะ
อ่าอันนี้เหรอครับอ่าในนี้
อะไร
ชื่ออะไร
ทีเฮต่อท้ายป่ะ
อ๋อชื่อชื่อในเกมใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่อในเกม
Humanity ครับผม
ลองพิมพ์จุดมาให้ผมนะครับ
ได้ครับ
โอเค
อ่าประตูผิด อ่ะ
อยู่ไหนครับ
มันจะเนี่ยครับมีสองตัวเนี่ยครับผมโยนให้
เออปล่อยมาให้ผมเนี่ยครับ
อ่า
เลือดแดงเลยอะ กดอันเชม
ใช่ใช่ ผมขนาดผมให้กินมันก็แบบกินได้แบบแค่แบบขึ้นมาแบบประมาณหมื่นสี่อย่างเงี้ย
อืม โอเค กดยังครับ ฮัลโหล
ครับผม
กด unclaim ให้ผมยัง
อ๋ออ๋อผมลืมต้องกด unclaim ด้วยใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ใช่ครับ
unclaim
ผมก็ลืมเมื่อเช้าเอ้ยเมื่อวานเนี่ยว่าไอ้นี่
ผมก็เลยลองทิ้งไว้คืนหนึ่ง <laughs> มันก็ไม่ขึ้นมาอยู่ดี
ขอโทษขอโทษ
unclaim คือตรงนี้ ปิด อืม
เวลชุดเวลเยอะสุดในเซิร์ฟแล้วตัวเนี้ยบอกเลย
ครับ
<laughs>
ตอนนี้ผมมานั่งจับกิฟฟอนอยู่
ได้ยัง
เนี่ยครับเนี่ยกำลังน่าน่าจะได้แล้วครับทำไอ้นี่แหละ ผมไปยิงเพียวๆไม่ไหวผมเลยก็แบบสร้างประตูมาแล้วก็ให้มันวิ่งให้มันติดประตู
ใช่ฮะ อ่ะคุณได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับ เอ่อประตูต้องห่างกว่านี้หน่อยนึง
ต้องห่างกว่านี้ฮะ
ใช่ครับให้เรายิงได้ให้เราแบบเวลาเรามันมันเข้ามาใช่ไหม เราปิดประตูไว้เลย
อ๋อเออใช่อันนี้มันขวาง
เราเราเดินออกมาได้เลย
เออ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหลครับ
คุณ
ครับ
ออเวลยังไม่ขึ้นเลย
อะไรเวลยังไม่ขึ้น
อ่าคุณอันนี้ใช่ไหมล่ะบอกให้มาแบบนี้ใช่ไหมคุณปรับแบบนี้อยู่ใช่ไหม เลเวลอ่ะ
ใช่ ใช่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ยังตันอยู่ที่เก้าสิบหกอยู่เลย
อืม เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปแป๊บนึง อันนี้เรียบร้อยเนาะ
ครับเรียบร้อยครับผมครับ
โอเคครับ
ไม่อะผม
พวกคุณไปกันหมดแล้วเหรอ
อ๋อผมมาคนเดียวอะตอน
แป๊บนึงนะ
ยี่สิบ
คุณไม่เอานกออกจากบ้านผมเลยเนี่ย นกน้อยเนี่ย
ฮะ
นกเก็บศพคุณอะใช่
มีด้วยเหรอ เอา เอามันไม่ให้เอาอะไรไปวะ คุณไปเอาเอาอะไรไปบ้างอะ
ของที่ได้จากสัตว์อะคุณห้ามเอามา
ของพวกที่ตีตีสัตว์เราได้มามันจะเอาไปไม่ได้
อ๋อ เออ นี่ไง
ของตีบอสอะ
ของทีบอส แค่ของตีบอสใช่ไหม
ใช่
ไปแล้ววาร์ปไปแล้ว เย็ดโด
คุณว่า
โอ้ย
โอ้ได้สักที อ่า
ทำไมมันน่าตื่นเต้นยังอะ
มูราเจลมันหายไปไหนวะ คุณผมอยากได้ชุดนั้นนะคุณ
ชุดอะไร
คุณเอ
ชุดอะไรครับ
ชุดที่เล็กอะ วันวันน่ารักตะตะตะวุตะมีมากเลย
โอ้โหเล่นทั้งแหลกเลย โอ้โห
แหลกกี่คน เป็นไงอะ
เอ็ดโดโคตรเท่
แต่ว่า มีเทคมีเทคให้ใส่ฟรีด้วยนะ
ใช่ก็เท่งวะ เค
อ่า โคตรเท่เลยไม่ได้กลเลย
คุ้มคุ้มบอกเลยคุ้ม อย่างนี้เราก็ต้องเอาโกเลมมาเล่นในนี้ <laughs> เฮ้ย
ไหนคุณอยู่ไหนอะ
เออผมอยู่ใน เดี๋ยวผมไปหาคุณดีกว่า
นะมัน
โอเค
โอเค ผมกำลังดูวิธีจับอะตอนนี้มันจับไงวะ
แล้วถ้าเรากลับไปมันจะมีชุดนี้ให้ไหม
ไม่มีไม่มี
เอ้า ก็อดเท่เลย
ต้องทิ้งชุดนี้ต้องทิ้งชุดนี้อะ
อืมอุตส่าห์ได้ชุดเท่
คุณต้าเออคุณต้าไม่วาร์ปมาจริงเหรอ เขาไม่วาร์ปมา
อ้าวก็อยู่ใกล้กันเนี่ย ก็บอกให้คุณ
ไหนอยู่ใกล้เหรอ
ให้คุณลดน้ำหนักคุณก็ไม่ลดอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน เนี่ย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 ยีราฟเดี๋ยวคุณมาดูยีราฟ
ไหนไหนไหน
ข้างหน้าเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันคือเทคอะไรทุกอย่างอะ
ไหนวะ
นี่ไง
ผมยังไม่เจอสัตว์ใหม่เลย
นี่ไงยีราฟนี่ไง
อ๋อ
เนี่ยยีราฟ
เฮ้ย
อ่ะเจ๋งว่ะ
เจ๋งเจ๋ง เอากลับ
เนี่ยว่าจะมาจับ
เอากลับบ้านดิครับ
คุณต้องกดทีมแล้วแหละจริง
เอากลับบ้านดิครับ
ๆกดทีมแล้วแหละสองตัวเนี่ยจริงๆฮะ
นี่อะไรเดี๋ยวดูก่อนว่ามีแคปซูลนะป่ะ
ผม
อ้าวเรียบร้อยแคปซูลไม่ได้เอามา
มีแค่ เรียบร้อย
<laughs>
เดี๋ยวแคปซูลมันซื้อได้นะ
อ๋อเสกได้นี่หว่าลืมไป เฮ้ยไปไหนมานี่ดิ นี่ขี้ ไหนอะทำอะไรได้มั่ง ผมเห็นฝรั่งมันใช้เอ่อเอ่อฟาร์มไอเนี่ยฟาร์มยังไงครับ ฮัลโหล
ว่าไงนะผมโดน raptor กัดอะ
เฮ้ยมันมีเกราะป้องกันด้วยว่ะคุณ
โอ้คุณผมโดน raptor กัดอะ
เอ้า ย้ายมานี่ยังมี raptor อยู่จ้ะ
มี
มุ้ยเจอแล้ว อ่า
อ่าแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันยิงปืนมันไม่ใช่ตัวฟาร์ม ตัวฟาร์มต้องอีกตัวหนึ่ง
ฮะ เหรอ นี่มันฟาร์มคู่ฟาร์มได้โคตรเยอะ
ตัวฟาร์ม คุณช่วยผมด้วย
<laughs> โอ้โห ไม่ทันใจ
ตัวมันหนัก
ก็บอกเลย
ตัวมันหนักอะไรอ่ะ ตัวมันหนักอะไรก็ไม่รู้ว่าหินเหรอ
เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อ๋อแตก
เฮ้ย ผมว่าผมไป stream ในนี้ดีกว่าใน YouTube ไม่มีคนเลย
ตัวเดียวนั้นเนี่ย
ใน ในเพจดีกว่า
อ่า เนี่ยตัวนี้น่าจะฟาร์ม
ไหนไหนไหน
นี่
เออเออมันคนละชื่อนี่ ต้องลอง
ผมอยากรู้ว่ามันกินอะไรวะคุณ เออ
กินนี่ไง
นี่ แบบร้อย ที่ขวาคุณลองที่ขวาดู ที่ขวาไม่ก็ซีอ่ะสแกน มันมีตัวฟาร์มอยู่ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้บาเรียเหรอ
ใช่
ยิดเคเท่จัด
ไม่เห็นทำอะไรไม่ได้เห็นทำอะไรได้เลย
เฮ้ยใช่เหรอ
คลิกขวาไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คลิกซ้ายกระโดดกระทืบฟาร์มเบอร์รี่
เออต้องไปหาอีกตัวหนึง มันจะมีลำเซอร์เอ้ยไม่ใช่ลำเซอร์ มันจะมีเลเซอร์ติดอยู่ที่คอ ข้างล่างคอ
ตุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยหรือว่าคุณสนใจหรือว่าคุณสนใจไปเล่นอันนี้กับผมเดี๋ยว ไปเล่นมินิเกมกับผมหรือเปล่าสนใจป่ะ
เดี๋ยวผมก็โกงคุณอีกอะ
เอ้าคุณจะโกงผมได้ไงเอ้ยผมไม่กลัวหรอกมาดิมาดิ
<laughs> เดี๋ยวผมหายีราฟก่อน
ตามมาตามมา โอ้ เนี่ยที่ผมในยีราฟเต็มเลยนะ
เฮ้ยผมเจอแล้วตัวนี้หรือเปล่า
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงที่มันมีเลเซอร์ไอ้คล้ายๆปืนอยู่ตรงคอใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละมันมันมัน คุณต้ามาเร็ว
คุณจะจับคุณจะจับตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ยีราฟมีคุณ
ยีราฟแบบแบบไหนอ่ะยิงปืนด้วยป่ะ
ออยีราฟฟาร์มของ
อืม เนี่ยเวลาเราจะไปไหนเราก็ไปเอายีราฟทิ้งไว้ไงคุณแล้วก็มันมีเตียงใช่ไหมล่ะยีราฟเป็นเตียง
ไหนอะ
ใช่ไหม
ไม่ผมเห็นฝรั่งที่มันแบบมันยิงเลเซอร์อะมันมันมันคือตัวไหนวะ
ไม่ว่ามาหรอ ที่มันเอาไป
ยีราฟยิงปืนไงคุณ
ไปฟาร์ม
ไอตัวนี้ก็ไม่ใช่นะอันนี้มันแค่ยิง แต่มันไม่มันไม่ฟาร์มอ่ะ มันไม่ได้แบบฟาร์มหินฟาร์มอะไรได้อ่ะใช่ใช่
ใช่เหรอ ไม่ได้นะ
มันมีหลายพันเหรอ
ใช่มีหลายพันมาก ผมกำลังไล่ดูอยู่
ไม่ได้เรื่องต่อยแม่ง กูมันฟาร์มได้เยอะจังอ่ะงี้เซิร์ฟไม่ไม่ lag เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่นะ
มันมันฟาร์มได้เยอะมากเลยอะฟาร์มเบอร์รี่อะฟาร์มทีแม่งโอ้
เอ้ยตัวไหนมันใช้ฟาร์มวะ
เดี๋ยวผมไป map นู้นก่อนมีคนเรียก
ไม่ไม่โอเค
มันเท่เกินตรงที่แบบว่าเออ
หรือว่าเออ
ไอ้ที่มีนมันมีมันมีให้แบบโอ้ยเท่เท่
มีชุดให้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่มันเป็นเซิร์ฟแบบเราถูกปล่อยมาอะไรเงี้ยตกยานอะไรเงี้ย
เฮ้ยอาอามา
ผมไม่เห็นของฝรั่งมาที่มันใช้เก็บอาหารดอกเล็กกับผมไม่ใช่อาหารดอกเล็กอาหารแมกมามันมันเสกเข้าไปใต้น้
ใช่เท่ดีไอตัวตุ่นก็อยากได้อ่ะไอ้ห่าเอ้ยเดี๋ยวเอากลับไปด้วย
แล้วส่วนไหนแมววิ่งเหรอ
ใช่ใช่มันคืออะไรวะ
มันเลี้ยงมาผมเพิ่งรู้ว่ามันเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ได้เลย
อะไรอ่ะ
มันมันเลี้ยงมันเลี้ยงลูกได้ด้วยลูกลูกลูกสัตว์อะตัวอื่นอะ
เออ
คล้ายๆแนนนี่อะคล้ายๆแนนนี่แบบ
อ่าอ่าแต่ใช้ได้ไหมนะ เอาเวลร้อยไปไหนอ่ะ นี่ไงร้อยเก้าสี่ เฮ้ยกินเนื้อแกะโอ้โหโคตรเยอะเลยนะ กินปืนสายฟ้าพี่ไปแล้วกันเนาะ
<chuckles>
เอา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 
เฮ้ยคุณ
ว่าไงครับ เรียกผมหรือเปล่า
เรามาเราเรามาที่นี่เราก็ไม่ต้องไปหาอาหาร
ทำไมอ่ะ
ไออาหารแมกอาหารแมกมา
ทำไมอ่ะ
ก็ก็ นี่มันแหล่งกำเนิดแมกมา
อืม
แม็กมา
ซึ่งอาหารมันไม่ต้องไปดำน้ำ
แม็กมามันกินอะไร
มัน มันกินหินที่ตกลงมาจากพระจันทร์นะ มันเป็นสะเก็ดพระจันทร์ อะไรมูนๆสักอย่างนั่นแหละ
แล้วถ้ามันกินแล้วมันจะได้อะไร
มันอยู่ในแบบนี้ มันมันเป็นอาหารของมันเลยครับมันต้องกินอันนั้นอะตอนเด็ก ไม่งั้นมันก็ตายอะคุณมันกินเนื้อปกติไม่ได้อะ
เอ้าผมก็ไอ้นั่นให้ไม่ใช่เหรอ ตอนที่ผมเลี้ยงอยู่อาร์คเซอะ
อืม แมกมาซอนะ
ใช่ใช่กินสีเหลืองๆอ่ะ
ฮะก็ไอหินนั่นไงคุณ อ๋อคุณให้กำมะถันมากินเหรอ
ใช่
ไม่เอ้ยมันโตด้วยเหรอกำมะถันอะ
โตเดี๋ยวไม่เห็นตายเลย
ใช่เหรอผมให้นี่มันกินไอไออะไรนะ
เออ
ไอ ต้องดำน้ำไปอีกอะ
ผมเลี้ยงยันโตเลยอะ
เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ต้องลองกินกำมะถันดู
แต่ไม่รู้ของผมจะโตหรือเปล่านะ
เอ้ย
อันนี้วาร์ปไม่อยู่ตรงไหนอะ เสาอะเสา
เสาไม่มีคนแอร์ดรอปคุณเลยเลย
บินหาไอ้ดอก
แอร์ดรอป
เอาไม่มีบอสเหรอ
ไม่มีแอร์ดรอป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไป stream ใน Facebook ด้วย